คนในโซเชียลเด็กๆอ่ะเขาก็มองพี่ฟิล์มว่าพี่ฟิล์มกลายเป็นสลิ่มไปแล้วอะไรเงี้ย
ทางพรรคซื้อตัวพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มลงการเมืองแล้วก็ลงครั้งนี้เท่านั้น
นโยบายที่ขายฝันเกินจริง ผมไม่อยากสนับสนุน คือพรรคพลังประชารัฐไม่มีลุงตู่แล้ว ผมมาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีลุงตู่
อืม
แค่นี้เอง ง่ายๆครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเปิดใจผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนี่คือรายการแรกนะ
ค่ะ รายการแรกเลยเหรอคะ
รายการแรกเลยที่ผมพูดคำนี้ออกมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอยากรู้อยากเห็น Special The Series นะคะบอกเลยว่าเจาะลึกเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นอย่างไรเมื่อวงการมายานะคะลงสู่สนามการเมืองบอกเลยว่าวันนี้เจาะลึกมากๆหลายคนคงจะเห็นมีมหลายๆมีมแล้วแดดดีที่แปลว่าไม่ใช่แดดดีนะคะวันนี้ต้องเจาะลึกกันอย่างสุดๆขั้วหัวใจเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟิล์มรัฐภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ว้าวมากค่ะวันนี้เห็นพี่ฟิล์มใส่เสื้อมาแบบว่าโหเห็นอีกบ้านหนึ่งเลย
เป็นชุดในเครื่องแบบ
เมื่อกลางปีปีที่แล้วหนูเพิ่งไปสัมภาษณ์พี่ฟิล์มที่กองถ่ายละครเองงานบวงสรวงละครทำไมปีนี้ผันตัวเป็นนักการเมืองคะพี่ฟิล์ม
อ๋อครับผมครับ จริงๆอยากจะบอกว่าผมอยู่การเมืองมานานแล้ว เข้ามาลงสมัครตั้งแต่สมัยที่แล้ว ตั้งแต่ปี หกสิบ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ปี หกสิบสอง
อืม
นะครับ แล้วก็ยังอยู่มาตลอดจนปี หกสิบหก
ค่ะ
ไม่เคยทิ้งไปไหนเลยเพราะว่า
แต่ว่าเพิ่งจะมีแบบสำคัญบทบาท
ใช่ครับ แต่ว่าเราเราก็เล่นหนังเล่นละครอยู่เหมือนเดิมนะแต่พอดีตอนนี้เนี่ยมันมาลุยศึกเลือกตั้งในปี
ในปีนี้ อืม
หกสิบหก เนี่ยเราก็ต้องพักตรงนั้นก่อน
อืม
เพราะว่าไม่มีเวลาหรอกครับ แค่เวลาลงพื้นที่เนี่ยก็ไม่เพียงพอแล้ว เพราะว่าครั้งนี้ต้องบอกว่ามันไวมากครับ
มีหลายคำถามค่ะอุ๊ยเห็นลงการเมืองขนาดนี้ออกจากวงการบันเทิงถาวรเลยไหมครับเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศ
ครับ คือจริงๆผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่ในวงการเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงอยากแสดงอยู่ตลอดครับ อยากร้องเพลงให้ประชาชนฟัง
ค่ะ
แต่แค่ว่าผมผมมีอุดมการณ์ตรงที่ว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสเมื่อไหร่
อืม
อย่างเช่นมันเปิดสนามเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องขอผันตัวมาอยู่ในการเมืองก่อนเพราะว่า
อืม
ผมมีแนวทางและอุดมการณ์ที่ว่า บันเทิงเนี่ยช่วยประชาชนได้แค่ตอนที่เขาดูหรือว่าเขาฟัง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าผมมาอยู่การเมืองและผมได้รับเลือกได้พลังจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันทำให้พลังของพวกเขาเนี่ยมันมีความหมายสำหรับพวกเขา โดยการที่ผมก็จะเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อพวกเขาได้
โอเคค่ะพี่ฟิล์มถ้าสังเกตมาช่วงระยะเวลาอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเห็นมีมพี่ฟิล์มเยอะมาก
ครับ ครับ
ไปพูดอะไรเพื่อทัดใจคุณผู้ชมครับเพราะว่าเห็นมีมโอ้โหพี่ฟิล์มเกลื่อนเต็มโซเชียลไปหมดใช่
ครับ เป็นไวรัลนะ คือผมก็พูดในความถูกต้อง เพราะว่าผมจะมุ่งเน้นเสมอว่าการเมืองเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณเอาความถูกใจ
ค่ะ
แต่คุณต้องเอาความถูกต้องนำ คือความถูกต้องเนี่ยประเทศไทยเราต้องขับเคลื่อนด้วยสี่เสาหลัก
อืม
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันหลอมรวมเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้
อืม
ชาติไทยของเราก็จะพัฒนาได้
อืม
ผมก็พูดในหลักความจริงในหลักความถูกต้องให้พวกเขาฟังว่า วันนี้เราต้องมารวมพลังกัน
อืม
คุณต้องเอาความถูกต้องนำแล้วมันก็จะนำพาประเทศนำพาชีวิตนำพาเศรษฐกิจไปให้พวกเราเนี่ย
ค่ะ
ลืมตาอ้าปากได้รอดพ้นจากความลำบากได้มันต้องหลอมรวมเป็นหนึ่งอันเดียวกันนั่นคือชาติไทยแต่คนในโซเชียลเด็กๆอ่ะเขาก็มองพี่ฟิล์มว่าพี่ฟิล์มกลายเป็นสลิ่มไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม อ่า
ทั้งที่พี่ฟิล์มอ่ะไม่ใช่เป็นสลิ่มไม่ใช่เป็นอะไรนะพี่ฟิล์มก็คือพี่ฟิล์มคนเดิม
ค่ะ
คือคือพี่ของพวกเขาเหมือนเดิม ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ มาถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องออกมาพูดไม่ใช่ว่าประชาชนแตกแยกกันแบบนี้
อืม ค่ะ
ใครเห็นต่างด่ากันเลยใครคิดไม่เหมือนกันด่ากันเลยแต่ทำไมอ่ะทำไมคุณไม่เคารพในความเป็นประชาธิปไตยในความเห็นต่างที่ลงตัวบริบทของประชาธิปไตยก็คือการเห็นต่าง
อ่า อ่า ค่ะ อืม
ที่อยู่รวมกันอย่างมีความสุขและพาประเทศไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นคุณอย่าด่ากันสิในเมื่อวันนี้เนี่ยผมก็มีความเชื่อของผม
ค่ะ อืม
แล้วผมก็ไปพูดทัดใจพวกเขาตรงที่ว่าผมไม่สนับสนุนในการไปแก้หนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
แล้วผมก็ไม่เห็นด้วย เขาก็เลยถูกใจกันก็เลยเห็นเห็นหน้าฟิล์มเยอะตอนนี้เพราะว่าผมมองว่าวันนี้เขากำลังปั่นหัวเด็กๆเขากำลังทำให้เด็กๆเข้าใจผิด
ค่ะ
แล้วเด็กๆก็เลยเกิดความเชื่อและไปหลอมรวมอะไรบางอย่างที่มันผิดๆมา
อืม
อย่างเช่นในคลิปวิดีโอทั้งหลายแล้วพอผมพูดในสิ่งที่ถูกต้องไปก็เลยโดนใจ
อืมเอาอย่างนี้ก่อนพี่ฟิล์มเมื่อกี้หนูเห็นพี่ฟิล์มพูดออกมาเนาะทีแรกหนูก็ไม่กล้าถามเลยพี่ฟิล์มพูดออกมาแล้วก็เจาะลึกดีกว่ามีหลายครั้งไหมคะหรือว่าในการออกหาเสียงเนี้ยค่ะจะโดนกระแสกลับมาว่า
ครับ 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 ครับ
สลิม
คือในเขตของผมผมไม่โดนเพราะว่าในเขตของผมทุกคนชัดเจนมาก
ค่ะ
ทุกคนรักฟิล์ม แล้วก็ทุกคนก็เชิดชูและปกป้อง
ค่ะ
และเป็นแนวเดียวกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันผมผมไม่โดน
อืม ทำไมต้องเป็นพรรคนี้คะพี่ฟิล์ม
เหตุผมอยู่อยู่สองประการ หนึ่งเลยคือพรรคพลังประชารัฐไม่มีลุงตู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือชัดเจนมาก
อืม
แล้วก็พรรคพลังประชารัฐเปลี่ยนทีมยกทีม
อืม
นะ
ทั้งเซตเลยเหรอ
ทั้งเซตมีแค่ลุงป้อมคนเดียวที่อยู่
ค่ะ
แล้วนอกนั้นก็ปรับเปลี่ยนวนเวียนกันไปอาจจะมีคนเก่าบ้างบางคนที่เข้ามา
อืม
แต่ไม่มีลุงตู่แล้ว
ค่ะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก็เลยมีฟิล์มรัฐภูมิ
อืม อืมพี่ฟิล์มหลายคนไม่เข้าใจเขาบอกว่าแต่ก็ยังอยู่อยู่
นะครับ แต่ก็ยังอยู่แปลว่าอะไร
ท่านท่านลุงตู่อะค่ะก็ยังอยู่ในพรรคอยู่
คนคนละพรรคเนี่ยคือคือต้องบอกว่าต้องแยกไงผมก็เลยบอกว่าสองหัวข้อผมเนี่ยหนึ่งพลังประชารัฐไม่มีลุงตู่แล้วและลุงตู่กับลุงป้อมไม่ใช่พรรคเดียวกัน
อ่า อ่า อืม
จนวันนี้เชื่อไหมประชาชนยังไม่รู้เลย
ใช่ค่ะ
บางบางบางกลุ่มเขาไม่ใช่พรรคเดียวกันนะ
อืม
ลุงตู่เขาออกไปทำพรรคเองแล้ว
ค่ะ
คือผมก็บอกว่าโอเคส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับท่านนะลุงตู่นะฮะท่านน่ารักท่านโอเคผมผมไม่ได้ว่าอะไรแต่แค่ว่าตัวผมเองผมไม่ชอบการบริหารงานของท่าน
อืม อืม
แต่ผมชอบการบริหารงานของทีมเศรษฐกิจและนโยบายของพรรคพลังประชารัฐทีมใหม่นี้ วงเล็บทีมใหม่นี้นะ
แสดงว่าทั้งหมดตอนนี้คือทั้งใหม่หมดเลยเซ็ตระบบใหม่หมด
ครับ ใช่ครับอาจอาจจะมีคนเก่ามาบ้างแต่ว่าการบริหารงานเป็นทีมใหม่ทั้งหมดไม่ใช่ทีมเก่า
อืม
ใหม่ทั้งหมดนะครับผมชอบทีมนี้แล้วผมรู้สึกว่า
ค่ะ
สองผมรู้สึกว่ามันมีช่องทางให้ผมทำงาน หนึ่ง พลังประชารัฐ
อืม
ไม่ใช่พรรคลุงตู่ไปพรรคลุงป้อมและไม่มีลุงตู่
ค่ะ ค่ะ
สองมีพื้นที่ให้ผมทำงาน
อืม
พื้นที่ให้ผมทำงานนะที่นี้ก็คือว่าผมถนัดอยู่สองแพลตฟอร์ม
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มนวัตกรรมเทคโนโลยีความทันสมัย
อือฮึ
นะครับ สองก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์วงการบันเทิง
ค่ะ
ผลักดันอะไรก็ตามที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
อืม
ให้โด่งดังไปทั่วโลกและเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่จะดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาให้กับคนไทยจะได้ลืมตาอ้าปากได้จะได้รอดพ้นจากความลำบาก
ค่ะ
ประเทศไทยเราจะได้ไม่ต้องส่งแค่ข้าวหรือผลไม้จะได้ส่งพวกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือว่าส่งออกวัฒนธรรม
อืม
แบบเกาหลีจีนอเมริกาอินเดีย
ค่ะ
เราจะใช้แพลตฟอร์มนี้ในการที่ดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาและพานักท่องเที่ยวอยากจะมาตามรอยต่างๆจากซอฟต์พาวเวอร์ในประเทศไทย
อืม พี่ฟิล์มค่ะก็ยังมีอีกหลายกระแสเลยเขาบอกว่าทางพรรคซื้อตัวพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มลงการเมืองแล้วก็ลงพรรคนี้เท่านั้น
อันนี้ผมมองว่าไม่ใช่ข่าวที่เป็นข่าวจริงเพราะว่าจริงๆไม่มีใครซื้อตัวใครได้หรอกครับเพราะว่าผมมาด้วยอุดมการณ์และอุดมการณ์ผมชัดเจน
อืม
คนจะชอบบอกว่าพอมาโจมตีผมโอ้พี่ฟิล์มอยู่มาหลายพรรคอุดมการณ์ไม่ชัดเจนไม่ใช่นะ ยืนยันตรงนี้ว่าอุดมการณ์ผมชัดเจน ทุกอย่างเพื่อประชาชน
ค่ะ
ทุกอย่างเพื่อตอบแทนบุญคุณที่ทำให้ฟิล์มมีวันนี้เหมือนเดิมชัดเจนมาก
อืม
เอาง่ายๆครับคำถามนี้ดีมากเลยผมก็อยากเปิดใจพูดนะ ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่บ้ายศบ้าเงินเนี่ย นะครับถ้าผมเป็นคนที่บ้ายศว่าบ้าเงินนะ ผมก็คงนะครับอยู่กับพรรคเดิมผมไปแล้ว
อืม
เพราะว่าพรรคเดิมของผมในสมัยที่แล้วอ่ะ ประชาชนทุกคนต้องไปดูประวัติผมแล้วก็ต้องไปดูข่าวนะว่า พรรคผมได้เป็นรัฐบาลนะ
ค่ะ
แล้วผมปาร์ตี้ลิสต์อันดับแปดนะ ผมได้เป็นสสด้วยแต่ผมทิ้ง
อ่า
ผมไม่เอานะ เพราะว่าอุดมการณ์ผมชัดเจนไงเพราะวันนั้นผมรู้สึกว่าการบริหารงานของลุงตู่มันไม่ได้
อ่า
ผมก็เลยทิ้งไงถ้าเกิดว่าผมบ้ายศหรือผมบ้าเงินนะผมก็ต้องไปคว้าแล้วสิเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเปิดใจผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนี่คือรายการแรกนะ
ค่ะ รายการแรกเลยเหรอคะ
รายการแรกเลยที่ผมพูดคำนี้ออกมาเพราะว่าไม่มีใครรู้ทุกคนก็ พูดกันไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
โอ๊ยฟิล์มได้เงินฟิล์มถูกซื้อตัว
ใช่
ทำไมฟิล์มถึงแบบไม่อยู่พรรคที่กระแสดีๆทำไมฟิล์มมาพรรคกระแสแบบนี้อะไรเงี้ยผมบอกว่ามันอยู่ที่อุดมการณ์ผมเพราะผมไม่ใช่คนที่บ้าเงินไง
อืม อืม ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ใช่คนที่บ้าอำนาจแต่วันนี้
เพราะฉะนั้น
นะครับผมมาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีลุงตู่
อืม
แค่นี้เองง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นเงินซื้อผมไม่ได้ครับ
จะไม่เป็นการซื้อตัวพี่ฟิล์มเด็ดขาดอันนี้คือความสมัครใจ
ไม่มีฮะไม่มี ความสมัครใจครับ
พรรคไหนที่พี่ฟิล์มคิดว่า อุ้ย จุดอ่อนยังแบบว่ายังมีจุดอ่อนให้เราเห็นหรือว่ายังไม่รัดกุมพอ
ผมมองว่าทุกพรรคดีหมดนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบผมว่านโยบายที่ขายฝันเกินจริง ผมไม่อยากสนับสนุน เพราะว่าอาทิ
อาทิเช่นได้ไหมคะ
ที่เขามาป่าวประกาศเรื่องของเงินดิจิตอล
อืม
คือตัดกะเหตุแล้วผลเนี่ยคือมันก็ไปด้วยกันไม่ได้แล้ว คือเวลาไปไหนเขาก็จะบอกว่าเอ้าบ้านนี้มีกี่คนสามคนเหรอเอาไปสามหมื่นบ้านนี้ห้าคนเอาไปห้าหมื่นแบบนี้มันขายฝันชัดๆคุณไม่บอกว่าเงินดิจิตอลประชาชนจะเอาเป็นเงินสดได้ยังไงด้วยซ้ำแล้วตาสีตาสาคนแก่คนเฒ่าตามต่างจังหวัดเขาเชื่อคุณหมด
ค่ะ อืม
เพราะคุณบอกว่า สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น คนเขาเชื่อคุณหมด แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ เขากำลังขายของอยู่ แล้วมีคนเดินมา ยกตัวอย่างครับปิ้งลูกชิ้นก็ได้ครับ
ค่ะ
มีคนเดินมาซื้อลูกชิ้นแล้วซื้อด้วยเงินดิจิตอลของคุณ
อืม
แล้วเขาได้เงินดิจิตอลเนี่ยที่เป็นเลขอย่างเดียวเนี่ยมาอยู่ในมือถือ แล้วมันต้องรอเครดิตกี่วันคุณยังคุณยังไม่บอกเขาเลยปกติแล้ว transaction ของเครดิตเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับ
อืม
และเขาได้ตัวเลขเปล่าๆเขาจะไปซื้อวัตถุดิบมาขายของในวันต่อไปได้ยังไงครับ เรื่องต่อมาที่อันตรายและร้ายแรงที่สุด ต้องบอกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นการคิดค้นมานะครับจากใช้นามแฝงว่าซาโตชิ ซาโตชิเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อตัดตอนพ่อค้าคนกลางหรือว่าคนตรวจสอบคนกลาง
ค่ะ
โดยการที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับพวกพ่อค้ายาเนี่ยเขาเอาไปใช้กันนะ
อืม
ใช้กันในการ transaction เงินต่างๆแล้วก็ไปผูกกับร้านค้าต่างๆเพื่อให้เห็นด้วยเอาไปเอาตัวเลขปลอมๆไปแลกรถแลกอะไร
อืม
แล้วก็เอาเลขตัวจริงมาฟอกเงินแล้วก็ผันเปลี่ยนกันไป แล้วนี่คุณจะเอาเงินของประเทศเนี่ยตั้งห้าแสนกว่าล้านไปฝากไว้กับบล็อกเชนตัวหนึ่ง และผู้ถือครองบล็อกเชนที่ถือเงินไทยเงินสด เป็นใครไปหาดูเองก็คือหัวหน้าพรรคของพวกคุณนั่นแหละ พอหาเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใช้เสร็จแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาเงินตัวเนี้ย ไปปล่อยกู้อะ
อืม
เอาเงินตัวนี้ไปปล่อยดอกอะ เงินเขาได้นะแต่ประชาชนได้แค่ตัวเลขนะ ตัวเลขที่อยู่ในมือถือนะ แล้วถ้าเขาหนีไปล่ะ แล้วถ้าเงินมันหายไปล่ะ
อืม
เงินประเทศเราเป็นเงินสดจริงๆเนี่ยประชาชนจะถือแต่ตัวเลขปลอมๆในมือถือหรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผม คืออย่าว่ากันแต่ผมพูดโดยรวมให้ให้เห็นก็คือความเห็นต่างแต่ถ้าคุณมีเหตุผลคุณอธิบายประชาชนไปแต่สิ่งที่ผมรู้และผมศึกษาเรื่องนี้มาผมเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ามันเกินจริง
ค่ะ อืม
ผมก็เลยพยายามมุ่งเน้นว่าเฮ้ยผมไม่ชอบนโยบายแบบนี้
อืม
แต่ไม่ใช่ผมไม่ชอบพรรคนะแยกแยะนะครับทุกพรรคดีหมดแต่แค่ผมไม่ชอบสิ่งที่เขาขายฝันตรงนี้
อืม
เลยอธิบายให้ฟัง
ค่ะพี่ฟิล์มค่ะ พี่ฟิล์มคิดว่าตอนนี้มันสองพันยี่สิบสามแล้วมันเข้าสู่ยุคใหม่แบบว่า gen มันก็โตขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฟิล์มคิดว่ามันยังมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่ไหมครับพี่
มีมันจะมันจะไม่มีอ่ะต่างจังหวัดนี่เพียบเลย
เหรอคะแต่พี่ฟิล์มว่าต้องรู้ว่ามีพรรคไหนบ้าง
เออ คือผมผมไม่ได้ไปไปไปยุ่งว่ามีพรรคไหนบ้างเพราะตัวผมเองผมยุ่งมากผมลงพื้นที่จนผมไม่มีเวลาไปดูชาวบ้านอ่ะเอาง่ายๆแต่มันต้องมีอยู่แล้วเข้าใจไหมเราเราไม่รู้ว่าพรรคไหนเออท่านชูวิทย์ก็เพิ่งเอามาแฉเอง ว่า แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมมันมีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติเอาว่าไปอยู่ที่ประชาชนดีกว่า
อ่า
คือประชาชนก็มีจิตใต้สำนึกนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปรับหรือถ้ารับก็ก็รับเฉยๆอะ
อ่า
ไม่ต้องไปซื่อสัตย์ เลือกพรรคที่ถูกใจเลือกพรรคที่ทำประโยชน์ให้ประเทศจบ
ค่ะอีกหนึ่งข้อค่ะเรามาด้วยความสมัครใจไม่มีใครซื้อตัวเราเด็ดขาด
ครับแน่นอนครับอันนี้มั่นใจครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยากให้พี่ฟิล์มพูดอะไรหน่อยทำไมต้องเป็นพี่ฟิล์มเบอร์หนึ่งอะ
มั่นใจ ครับ สวัสดีครับผมฟิล์มรัฐภูมินะครับวันนี้ผมมาด้วยความตั้งใจนะครับเหตุผลที่ทำไมต้องเป็นผมและเป็นฟิล์มรัฐภูมิหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเชื่อครับว่าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนี่ยอยากจะมีนะครับผู้สมัครที่เป็นที่รู้จักของทุกๆท่านอยู่แล้ว ผมแน่นอนครับทุกๆคนรู้จักฟิล์มดีอยู่แล้วและฟิล์มจะเป็นสสคนแรกครับที่ไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้ผมว่าเราต้องมารวมพลังกันครับอย่างที่ฟิล์มบอกนะครับกระแสเนี่ยอยู่ไม่นานแต่คนทำงานจะอยู่กับท่านตลอดไป ผมขออาสานะครับเรามารวมใจรวมพลังกัน วันที่สิบสี่นี้ร่วมใจกันในเขตสวนหลวงและแขวงหนองบอน กาหมายเลขหนึ่งบัตรสีม่วงกาฟิล์มรัฐภูมิหมายเลขหนึ่งนะครับให้ผมได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
โอเคขอบคุณพี่ฟิล์มมากค่ะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้ชมค่ะวันนี้รับรองว่าคุณทุกคนต้องรู้จักพี่ฟิล์มมากยิ่งขึ้นแล้วก็เจาะลึกพี่ฟิล์มมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกเลยว่า The Series ของอยากรู้อยากเห็น special นี้นะคะโอ้โหน่าติดตามแน่นอนแล้ววันนี้นะคะพี่ฟิล์มเป็น อี พี แรกด้วยยังมีอีกหลายๆคนบอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อืม
Subscribe ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะพี่ฟิล์มขอบคุณนะคัะ
สวัสดีคร บ <laughs> ผมมาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีลุงตู่
อืม
อยากรู้อยากเห็น